What we do, what we do.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอนุบาลชั้นปีที่สามจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ เอ็น อี พี กันนะคะ แต่คุณครูมีกติกาในการฟังและพูดดังนี้ค่ะ รอบที่หนึ่ง ตาดู หูฟัง รอบที่สอง ตาดู หูฟัง พูดตาม แต่ไม่มีเสียง รอบที่สาม ตาดู หูฟัง พูดเสียงดัง เมื่อเด็กๆรู้หลักการปฏิบัติแล้ว เราไปเริ่มกันเลยนะคะ
Families and places. Father, mother, brother, sister, grandfather, grandmother, uncle, aunt, son, daughter, cousins. School, temple, market, zoo, park, bank, shopping mall, hospital, hotel, cinema, bus station, police station, airport, stadium, bakery, library.
เด็กๆ คะ ปฏิบัติตามกติกาที่คุณครูได้บอกหรือเปล่าคะ การปฏิบัติซ้ำๆจะย่อมเกิดความชำนาญนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อน ไว้เจอกัน topic หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories.